ช่วยพูดถึงการลงพื้นที่นิดหนึ่งว่าได้เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเขต9สงขลาทุกท่านครับ กับผมเองนายสมชาย เล่งหลักหรือยีชายนะครับ จากการลงพื้นที่ เป็นระยะเวลาติดต่อกัน นะครับในช่วงปฏิทินการเมืองที่อยู่ในขบวนการเร่งรีบเนี่ยนะครับก็ ทุกพื้นที่ครับ ทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับกับผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้มีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่โควิดนะครับแล้วก็เราลงเพิ่มเติมในส่วนของพี่น้อง หลายๆกลุ่มเนี่ยนะครับที่เรา ไม่ได้พบ และก็ได้ไปพูดคุยนะครับเสนอตัวยืนยันตัวตนกับพี่น้องนะครับในพื้นที่ที่ ค่อนข้างจะห่างไกลจาก ในส่วนของ ความเจริญหรือการตลาดเนี่ยนะครับก็ให้การตอบรับดีมากเลยครับนะครับเพราะว่าในการเลือกตั้งตั้งแต่ปี 62 นะครับระยะเวลา 4 ปีก็คือ 1 วาระของปฏิทินการเมืองเนี่ยนะครับก็ถือว่าสิ่งที่ชาวบ้านคาดหวังและ อยากได้ในสิ่งที่ชาวบ้านต้องการเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ตอบโจทย์นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ย โชคดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาอยู่ในพื้นที่ใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่เขต 9 นะครับจากเดิม 8 เขตของจังหวัดสงขลาเพิ่มมาอีก 1 เขตก็เป็นเขต 9 ครับ เป็นพื้นที่ที่เป็นสายพันธุ์ เป็น กลุ่มก้อนนะครับ ทั้งพี่น้องพุทธทั้งพี่น้องมุสลิมเนี่ย จะเป็นกลุ่มก้อนหรือสายพันธุ์เดียวกันเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็ได้มีความสนิทสนมชิดเชื้อกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับชาวบ้านเองก็กล้าพูดกล้าถามกล้าคุย นะครับในประเด็นเรื่องการเมืองหรือว่าโดยเฉพาะ ความจำเป็นหรือสิ่งที่สำคัญกับชาวบ้านขณะนี้ก็คือเรื่องปากท้องนะครับชาวบ้านก็กล้าพูดกล้าถามนะครับว่า เมื่อเราเองเนี่ยนะครับเข้าไปเป็นตัวแทนหรือผู้แทนของพี่น้อง โดยเฉพาะในเขต 9 ซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่นะครับยังไม่มีสส เดิมอยู่นะครับสิ่งแรกนะครับที่ผมจะต้อง แสดงฝีมือหรือจะทำงานให้กับพี่น้องในพื้นที่นะครับผมให้ความสำคัญหรือให้ความหมายไปที่เรื่องปากท้องนะครับและก็ ยกระดับคุณภาพชีวิต นะครับก็คือเรื่องการศึกษา นะครับผมถือว่านี่คือกระดุมเม็ดแรกนะครับที่เราจะ พัฒนา นะครับคุณภาพชีวิตนะครับ ด้วยกับทรัพยากรธรรมชาติที่ยังคงอยู่อย่างมากมายในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของเขต 9นะครับ มีสนามบิน นะครับมีแม่น้ำมีลำธารมีภูเขานะครับ และก็เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ทำให้ชาวบ้านเกิดความรู้สึกว่า อนาคต การเมืองที่จะถึงเนี่ยจะเลือกตั้งวันที่ 14เนี่ยครับชาวบ้านมีความมุ่งหวัง นะครับหรือ อยากได้นักการเมืองที่ มีคุณภาพนะครับถึงลูกถึงคนจริงๆเป็นนักการเมืองที่เข้าถึงได้นะครับ ก็คือลักษณะคือบ้านไม่มีรั้วนะครับซึ่งผมเองก็เป็นลูก ชาวบ้านลูกชาวนาลูกชาวสวน นะครับผมมีความรู้สึกเช่นเดียวกับพี่น้องในพื้นที่ นะครับและสำคัญกว่านั้นก็คือ ผมมีความรู้สึกถึง เรื่องปากท้อง นะครับเรื่องคุณภาพชีวิตของพี่น้องเนี่ยเป็นหลัก นะครับก็คือโฟกัสไปที่เรื่องปากท้องนะครับ ด้วยกับวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมาผลกระทบนะครับหรือเสียงสะท้อนของชาวบ้านเนี่ยถือว่า พูดเป็นเรื่องเดียวกันนะครับก็คือเรื่อง การใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะครับก็คือ เรื่อง ทำมาหากินนะครับการติดต่อการค้าขาย นะครับหรือว่า เงินที่จะหารายได้มาจุนเจือครอบครัวเนี่ยถือยากลำบากมากนะครับด้วยกับวิกฤตต่างๆนะครับก็เลยว่าผมนะครับได้มีการบ้านจากพี่น้องในพื้นที่เยอะแยะมากมาย นะครับก็เลยสรุปนะครับว่าการเลือกตั้งที่จะถึง นะครับหรือ ผู้แทนปี 62เนี่ยครับโดยเฉพาะตัวกระผมนายสมชาย เล่งหลักเนี่ยครับเขต 9เนี่ย ผมจะต้องมุ่งเน้นไปในส่วนของเรื่องปากท้องนะครับและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องครับ
เที่ยวนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับความพร้อมอะไรเนี่ยที่มาอะไรเป็นไง
ก็จากการที่เราลงพื้นที่ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมมีความมั่นใจนะครับมีความมั่นใจเต็มร้อยนะครับว่าพี่น้องที่เขาคาดหวังนะครับและก็ให้การสนับสนุนนะครับทั้งพี่น้องพุทธทั้งพี่น้องมุสลิมเนี่ย นะครับผมถือว่าผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจว่าผมคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกหลานของพี่น้องในพื้นที่โดยตรง นะครับเขาก็ให้คำแนะนำนะครับให้คำแนะนำส่วนตัวผมเองนะครับน้อมรับคำแนะนำและก็พร้อมทีมงาน นะครับที่จะเข้ามาเพื่อส่งเสริม นะครับส่งเสริมและก็สร้างสรรค์ในส่วนของการเมืองแบบรูปแบบใหม่นะครับที่จะ ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเนี่ยนะครับผมให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ
อยากจะฝากอะไรกับ พี่น้องในประชาชนในพื้นที่เขต9บ้างว่าให้เลือกภูมิใจไทยแล้วก็เขตก็ให้เลือกวีชัย
แน่นอนที่สุดครับเมื่อเราคุยถึงเรื่องการเปลี่ยนนะครับและก็ คุยถึงเรื่องผลงานนะครับ โดยเฉพาะ ตัวกระผมเองไม่ได้มาจากสายพันธุ์นักการเมืองนะครับซึ่งเรารู้บริบทตรงนี้ว่า วิถีชีวิตนะครับของพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องเขต9ก็คือซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อ นะครับรอยต่อระหว่างชุมชนเมืองกับชุมชนชนบทเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเข้ามาปรับปรุงแก้ไขหรือว่าสร้างการมีส่วนร่วมด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็สิ่งนี้นะครับสิ่งนี้ผมมั่นใจอย่างยิ่งนะครับว่า พี่น้องให้การสนับสนุนและพร้อมนะครับที่จะผลักดันโดยเฉพาะผลงานของพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งเป็นที่ประจักษ์ นะครับเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับก็คือการเลือกตั้งปี 62 ที่ผ่านมาก็เห็นชัดนะครับว่าเราได้สสมา1ท่านนะครับเขต7นะครับซึ่งพื้นที่นาทวีสบาย้อยนะครับก็หลายๆท่านนะครับพี่น้องในพื้นที่นาทวีสบาย้อยพูดตรงกันนะครับว่า ผลงานเป็นที่ประจักษ์ของพรรคภูมิใจไทยและด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นของผู้สมัครนะครับหรือสสนะครับในพื้นที่ก็คือเห็นได้ชัดนะครับเห็นได้ชัดว่า พี่น้องจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือสสบ้านเรา นี่คือคนของเรานะครับบรรยากาศเหล่านี้นะครับผมมั่นใจนะครับว่าจะต้องจะเกิดขึ้นในเขตพี่น้องเขต9อย่างแน่นอนครับ
ช่วยแนะนำเบอร์แล้วก็เบอร์พรรคดึงว่าเบอร์อะไรพรรคเบอร์อะไรครับ
ครับก็ เมื่อวันที่3ที่ผ่านมานะครับได้มีการหยิบบัตรนะครับหรือหยิบเบอร์นะครับผมก็โชคดีมากครับได้เบอร์7นะครับซึ่งเป็นเบอร์7ซึ่งเป็นเบอร์ที่พี่น้องคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับซึ่งในพื้นที่เนี่ยก็หลายๆท่านบอกว่าเป็นเบอร์7ทำไมโชคดีอย่างนี้นะครับเป็นเบอร์ตรงกับเบอร์เซเว่นหน้าบ้านเราก็มีตรงนู้นก็มีนะครับและก็เป็นเลขสวยอะไรต่างๆนะครับและโชคดีไปกว่านั้นก็คือพรรคก็ได้เบอร์7นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ และก็เป็นที่ง่ายสำหรับพี่น้องนะครับที่จะเข้าไปคูหาวันที่14เนี่ยกาทั้งคน ทั้งผู้สมัครเขตทั้งพรรคนะครับซึ่งง่ายนะครับเรากาผู้สมัครเบอร์7กาพรรคก็เบอร์7นะครับขอพี่น้องนะครับไม่ได้เป็นการฝากนะครับขอพี่น้องกันว่าวันที่14ที่จะถึงนะครับก็อยากให้มีการรณรงค์การเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะเข้าคูหานะครับสร้างการเปลี่ยน นะครับสร้างการเปลี่ยนถือว่าการเปลี่ยนประเทศอยู่ในกำมือของพี่น้องเราทุกคนนะครับขอให้มีสติขอให้มีความคิดนะครับที่จะเปลี่ยนประเทศไปพร้อมๆกันนะครับโดยการตัดสินใจเลือกพรรคภูมิใจไทย นะครับเบอร์7แล้วก็ผู้สมัครก็คือตัวกระผมเองนะครับเบอร์7ครับ